อ่ะดูนะครับวันนี้ก็บรรยากาศสดๆนะครับมาช่วยกันนะครับฟืนนะครับขนฟืนนะครับขนฟืนตอนนี้ยังขาดฟืนอยู่นะครับขาดฟืนนะถ่านโอเคขาดฟืนอยู่นะครับตอนนี้ เตาขึ้นเกือบหมดแล้วนะครับเตาตอนนี้นะครับ ก่อเตาแล้ว อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาไงมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะโอเคครับเหล้าพอไหม
เหลืออยู่ครับ
เหลืออยู่โอเคนะอ่ะดูนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันเอาฟืนอะไรขนนะครับขนฟืนกันอยู่นะครับคนที่เข้ามาช่วยงานกันนะครับ นะ เอาบุญนะเอาบุญกันนะครับ นะเตานะครับร้อนมากนะครับเตาร้อนมากนะ นะตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับใครจะเดินทางมาก็มาครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันเริ่มงานแล้วนะครับหล่อกระบองนะคาถาวุธนะครับ เตาฟืน นะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาทีมงานไปขนถ่านอีกเอ้ยขนฟืนอีกนะครับผมนะ อันนี้ ดูครับอันนี้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับเตาเผากันแล้วนะครับ เผากันแล้วตอนนี้นะครับเผากันแล้วนะครับ เผากันแล้วตอนนี้เตาเผากันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเกลี่ยนะครับเกลี่ยพื้นนะครับ ปรับพื้นให้ ทุกคนนะครับได้นั่งแบบสบายนะครับได้นั่งแบบสบายนะอันนี้คือผู้ปิดทองหลังพระนะครับโดยแท้จริงครับอาจารย์เปียเพิ่งโผล่มานะครับอย่าเห็นว่าอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นว่านี่เอ้ยอาจารย์เปียขยันนะครับผมนะ สู้กล้องครับเขาเรียกว่าสู้กล้องนะเจอกล้องไม่ได้ครับผมนะ ทำงานใหญ่ครับตอนนี้เริ่มครับเอาปูเอามาเอาเอาพื้นมาปูนะครับแล้วก็เอาหินมาลงเพื่อไม่ให้แฉะนะครับ นะเพื่อไม่ให้แฉะนะครับเพื่อไม่ให้แฉะนะดูแล้วกันนะครับดูนะ เดี๋ยวจะไปเอาเอาถ่านอีกนะครับอันนี้ก็นะครับมันเป็นภาพที่สวยงามนะครับที่บอกว่าว่าไม่มีเงินมีใจเข้ามาแล้วบอกคุณแล้วกันนะครับที่เข้ามาวันนี้ก็มีคนมาร่วมทำบุญกันนะครับเยอะนะครับเยอะนะเยอะนะครับเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับผมนะ อ่ะดูนะครับดู อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่จะเตรียมเตรียมจะไปขนถ่านอีกแล้วนะครับเตรียมไปขนถ่านอีกแล้วนะครับนะบริษัทพรมประธานพรนะครับผมเอ้ยพรมประธานทรัพย์นะครับนะอันนี้ จะเตรียมไปไปขนไปขนนะครับผมนะจะเตรียมไปขนนะครับ ดูครับดูนะ ดูครับอันนี้ก็ เตรียมมายกไม้ยกถ่านกันแล้วนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะ อันนี้นะครับเตรียมไปแล้วนะครับ ขึ้นไป ที่โรงแรมไหนนะโรงแรมริเวอร์เหรอเจ้าของเหรอ
อ่าไม่ค่ะหมายถึงว่าบ้านเขาอยู่ในซอยนะ
อ๋อบ้านอยู่ในซอยโรงแรมริเวอร์โอเคครับผมนะเข้ามาถ่านนะครับเริ่มไปขนกันแล้วนะครับขนถ่านอันนี้เป็นไฟช่อนะครับ นี่ก็เตรียมต่อนะครับเตรียมต่อเตรียมต่อแท่นปรำพิธีที่วางเศียรปู่นะครับแล้วก็เครื่องเซ่นสังเวยอันนี้นะครับ นะเอางั้นฝากไปแล้วกันผมอยู่นี่แล้วกันนะโอเค
ไอ้ปากไอ้ปากมึงไม่ไปเหรอ
อันนี้ ไอ้ปั๊บ อะ
มึงกำลังเยอะ
ดูไหมครับ
เดี๋ยวร้อยปากก่อนปาก ไป
อ่านี่ครับ อันนี้ก็คือเศียรอันนี้คือเศียรปู่นะครับผมนะ เดี๋ยวรอนะวันนี้จัดจัดพิธีจัดประลัมพิธีครับจัดประลัมพิธีนะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับผมอย่าเพิ่งโทรมานะเออพวกที่โทรเข้ามาตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับอย่าเพิ่งโทรมาครับวันนี้ก็ ฝนยังไม่ตกนะครับเขาเรียกว่าการกองครับนะดูเตาแต่แต่ละเตานะครับอันนี้น่าจะเป็นเตา เตาเศียร อันนี้เตาคาถาวุธนะครับเตาคาถาวุธนะ ดูนะครับดูนะ อันนี้นะครับ เผาแล้วนะครับเริ่มเผาแล้วนะครับ เริ่มเผาทุกอย่างนะครับนะอันนี้ก็ ลูกศิษย์ลูกหาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะสวดว่าจะสวดหันหน้าหันหน้าทางนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องหันหน้าทางนี้ครับร้อนมากครับเตาครับน่าจะหันหน้าทางนี้แหละครับผมเนี่ยอันนี้ก็สามารถเดินได้เมื่อวานนี้เดินไม่ได้เลยนะครับแฉะนะครับ นะอันนี้ก็เริ่มเดินยุบแล้วนะครับเดินยุบแล้วนะครับก็เข้ามาร่วมกันนะครับผมเนี่ย ดูแต่ละคนมาได้ครับมาช่วยกันได้คืนนี้ปรับทั้งคืนแหละนะครับปรับพื้นที่ทั้งคืนนะ คืนนี้คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันคืองานจริงแล้วนะครับผมเนี่ยแต่ละคนก็เหนื่อยกันมานะครับเป็นอาทิตย์นะครับมาช่วยกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับบริเวณในรอบนะครับบริเวณในรอบนะครับใครจะเดินทางเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับอันนี้ก็เป็นฟืนฟืนยังใช้อยู่นะฟืนยังใช้อยู่ฟืนยังใช้อยู่นะฟืนนะใครมีฟืนใครมีถ่านนะครับเอามานะคนละไม้คนละมือได้นะครับผมนะเอาเข้ามานะครับนะฟืนถ่านของกินอะไรต่างๆได้หมดนะครับผมนะเออเอานะครับเข้ามาร่วมกันนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับเข้ามาร่วมกันนะ ดูแล้วกันนะครับดูแล้วกันนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับเข้ามาร่วมกันนะ อ่าอันนี้แมคโครแมคโครก็นะครับ กำลังทำอยู่นะครับไม่ได้หยุดเลยนะครับไม่ได้หยุดเลยนะครับ ไม่ได้หยุดเลยนะครับไม่ได้หยุดเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยนะครับอันนี้ดูนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับผมนะ อ่าดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะอันนี้ นี่ก็หินมาลงอีกแล้วนะครับหินมาลงอีกแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับหินมาลงเพื่อให้ทุกคนไม่ติดนะครับหินมาอีกแล้วนะครับบอกแล้วโอ้โหนะทุกอย่างนะครับเยอะนะครับอันนี้ก็เตรียมประกอบนะครับเตรียมประกอบ ประกอบนะครับผมนะไอเบอร์สามสองศูนย์นะครับเบอร์ใครอยู่เนี่ย อ่า อันนี้นะครับ โทรมาไม่รู้เรื่องนะครับแล้วกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับโทรผมตัดสายทิ้งไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ เออดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับ เป็นภาพนะครับผมนะหรือว่าโทรมาโทรมาให้รู้เรื่องนะผมตัดสายทิ้งสองสายก็น่าจะรู้นะครับไม่ใช่โทรอยู่นั่นแหละครับโทรโทรโทรอยู่นะครับโดนแน่นอนนะครับผมนะ อันนี้นะครับฝนก็นะครับตอนนี้ยังไม่ตกนะครับรอบๆผมไม่รู้ว่าตกหรือเปล่านะครับดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้านะครับท้องฟ้านะ อ่าดูนะครับดูนะ ปึ๊บปึ๊บนะครับนะโอเคนะครับใครจะเข้ามาเข้ามาได้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมนะ ใครเข้ามาเข้ามาได้นะครับเป็นภาพที่สวยงามครับสวยงามครับในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นภาพที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ